สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ อยู่กับเสกะโต้งอีกแล้วนะฮะและแน่นอนว่านี่คือรายการ
เที่ยวทอดน่องครับ
ใช่แล้วครับ หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มมีการผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางภายในประเทศเนาะเราก็เลยพาทุกคนออกมาเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเดินทางอ่ะเราก็ได้มีการไปตรวจหาเชื้อโควิดกันมาด้วยนะ
อืม
แล้วก็ผลออกมาว่าเราทั้งคู่ยังไม่มีเชื้อโควิดนะครับก็เลยได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวไกลถึงจังหวัด
บึงกาฬ
บึงกาฬนะในช่วงของเทศกาลวันออกพรรษาเนาะในย่านจังหวัดแถวๆนี้นะฮะก็จะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่ดังไปทั่วโลกเลย นั่นก็คือปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั่นเอง แล้ววันนี้เนี่ยเราก็เลยจะพาเพื่อนๆมาพิสูจน์ปรากฏการณ์นี้กัน
อืม ใช่แล้วครับ
อืมแต่ว่าตอนนี้นะฮะแดดยังแรงขนาดนี้อยู่เนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรให้เราได้ดูเนาะเดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวในละแวกอำเภอปากคาดของจังหวัดบึงกาฬกันก่อนดีกว่าฆ่าเวลานะฮะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆมาหาที่นั่งรอชมปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้กันเนาะ
อืม อืม
ไปและนี่ก็คือที่แรกที่เราพาทุกคนมาเที่ยวกันในทริปนี้นะฮะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณแก่งอาฮง
ครับ
อ่าซึ่งจุดนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดของลำน้ำโขงทั้งสายเลยนะ
อืม
มีความลึกถึงเกือบประมาณ สองร้อย เมตรเลยทีเดียวอืมจุดนี้เนี่ยเขาก็เลยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสะดือแม่น้ำโขง
อืม
แหมแล้วก็ตรงด้านบนแก่งอาฮงนะครับ ก็ยังเป็นที่ตั้งของวัดอาฮงศิลาวาสด้วย ก็ไหนๆมาเที่ยวทั้งทีเดี๋ยวเราขึ้นไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่
ไปขึ้นไปไหว้พระด้านบนกันครับ
ไปครับ
ตอนนี้เราย้ายมาอีกที่หนึ่งละ ตรงนี้ก็คือวัดถ้ำศรีทนนั่นเองนะครับ แต่จะบอกวันนี้อากาศร้อนมากนะ มาถึงนี่อย่างแรกเลย ไอติม
ใช่
เนาะ คือแบบลมแทบไม่มีเลยอะ อ่ะ แต่ว่ามาที่นี่นะ นอกจากเพื่อนๆจะได้มาทำบุญแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์คืออะไรรู้เปล่า นั่นก็คือจุดชมวิวที่อยู่ด้านบนนี่นี่นี่เห็นปะ ไม่เห็น
หนอ
อืม ใช่ บนนั้นอ่ะดับหรี่แสงให้ปรื๊ดนั่นแหละ เขาบอกว่าจุดชมวิวด้านบนนั้นนะ เราจะสามารถชมทัศนียภาพของฝั่งลาวได้เลย
อื
อืม
ม
อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากินไอติมดับร้อนกันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนั้นกัน และตอนนี้นะฮะเราก็พาทุกคนเนี่ยไปไหว้พระมาสองวัดแล้วนะครับ เวลาตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสักสามโมงกว่าๆจะสี่โมงแล้ว
อืมเจอแล้ว
เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปจองสถานที่สำหรับดูบั้งไฟกันดีกว่า อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ทำเลดูบั้งไฟที่ดีๆเนี่ยก็จะต้องไปจองแต่เนิ่นๆนะครับ ก็เตรียมร่มเตรียมเสื่ออะไรอย่างนี้ไป
ใช่ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีเป็นเหมือนแบบอ่าแนวแนววัฒนธรรมอีสานอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเรียกว่ากินข้าวป่า อ่าให้ตัวเองลองทายว่ากินข้าวป่าเนี่ยคืออะไร
ขันโตะเหรอ
ไม่ใช่ขันโตกแค่มันเป็นเหมือนแบบว่าเนื่องจากว่าวันออกพรรษาเนี่ยจะเป็นวันที่บางทีลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดทำงานในกรุงเทพกลับมาบ้านมาได้เจอพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีเหมือนแบบเตรียมพวกสำรับกับข้าวไปนั่งกินในระหว่างที่รอพระอาทิตย์ตกรอชมบั้งไฟด้วยกันอะไรอย่างนี้เขาก็จะเรียกว่ากินข้าวป่า
อื
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะกินข้าวป่ากันเดี๋ยวเราจะไปซื้อพวกน้ำคงน้ำแข็งกระตงกระติกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะหิ้วเอาไปตั้ง
ม ปีเย
เออเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันริมโขงเลยประมาณนั้นนะฮะอ่ะไป
่ ไปแคมป์ของเราใช่ไหม
จากวัดถ้ำสีทนนะครับ เรามุ่งหน้ากลับไปที่ลานพญานาคบริเวณริมโขงอำเภอปากคาดครับ พอเราเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยบริเวณนี้ก็จะมีการจัดตั้งเก้าอี้สำหรับงานพิธีเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่พบว่ามีคนมาจับจองพื้นที่ริมโขงอย่างที่เราได้รู้มานะฮะก็เลยถือโอกาสนี้เข้าไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งร้านขายของอยู่ ก็เลยได้ความว่าคนที่มาในละแวกนี้ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียงซะมากกว่าฮะ โดยจุดชมบั้งไฟพญานาคของจังหวัดบึงกาฬก็จะมีอยู่สามที่ด้วยกัน ก็คือลานพญานาคที่อำเภอปากคาดตรงที่เราอยู่นี้ บริเวณวัดอาฮงศิลาวาส และก็บริเวณบ้านท่าสีไข่อำเภอบึงโขงหลงครับแต่เนื่องจากจำนวนสถิติบั้งไฟพญานาคที่ลดน้อยลงในทุกๆปีนะครับทำให้คนที่มาไกลๆอย่างเราเนี่ยมักเลือกที่จะไปจังหวัดหนองคายมากกว่า โดยจุดที่อยู่ใกล้กับอำเภอปากคาดมากที่สุดก็จะเป็นบริเวณบ้านตาลชุมจังหวัดหนองคายครับเราเลยขออนุญาตทุกคนพาออกนอกพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ พอมาถึงทางเข้าบริเวณบ้านตาลชุมเนี่ยก็พบว่าเป็นจริงอย่างที่คุณแม่ค้าบอกมาคือคนเยอะมากตั้งแต่ตอนเวลาประมาณสี่โมงเลยทีเดียวครับ สำหรับพื้นที่จอดรถนะครับก็จะมีจุดจอดรถที่ใกล้ๆกับบริเวณชมบั้งไฟเลย แต่ว่ารับจำนวนรถได้ค่อนข้างน้อยและเต็มเร็วมากนะครับ ใครที่มาช้าเนี่ยก็แนะนำว่าให้จอดรถในพื้นที่โรงเรียนในชุมชน หรือว่าจะเป็นตามบ้านของชาวบ้านที่เขามีบริการรับฝากรถก็ได้เช่นกันครับหลังจากนั้นก็หอบหิ้วสัมภาระข้าวของไปที่ริมโขง และจุดชมบั้งไฟตรงนี้ก็เป็นจริงอย่างที่เรารู้มาฮะ เพราะว่าพื้นที่ดีๆเนี่ยถูกจองไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ ก็ต้องหาล็อกว่างๆแทรกตรงไหนได้ก็วางเสื่อปูจับจองกันไปตามท้องเรื่องจ้า อีกหนึ่งอย่างที่แนะนำว่าเพื่อนๆไม่ควรจะลืมนำมาด้วยนั่นก็คือร่มครับ เพราะนอกจากร่มไม้แล้วเนี่ยก็ไม่มีที่ให้เพื่อนหลบร่มตรงไหนได้อีกนะฮะ ถ้าไม่ได้พาร่มมา และเมื่อไม่มีที่ตรงไหนให้เราไปหลบร่มได้นะครับ สุดท้ายเราสองคนก็เลยต้องนั่งสู้ฟ้าสู้แดดกันไปแบบนี้จนพระอาทิตย์ตกนั่นแหละฮะ
หลังจากที่เราต่อสู้กับแดดมา <laughs> เป็นเวลานานนับชั่วโมงนะ
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะครับ คือพระอาทิตย์ก็กำลังค่อยๆ แบบกำลังจะลับขอบฟ้าฝั่งประเทศลาวแล้ว
อืม
อืม แล้วก็พอความมืดเข้ามาเยือนนะฮะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคกันนั่นเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปรากฏการณ์บั้งไฟ นี่ยิ่งกว่าอะไรนะ พระสงฆ์มาชุมนุมอีก ก็คือคน
ทำไม อ๋อใช่
เพียบเลยครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ตำแหน่งที่นั่งดีๆอ่ะก็คือต้องมาเร็วๆ
ใช
มาปูเสื่อมาอะไรมาจองไว้ก่อนนะฮะเออ
่ อืม
แล้วก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบมีบรรยากาศกินข้าวริมโขง ก็สามารถเตรียมมาได้เลยแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะแบบเตรียมอะไรมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะส่วนใหญ่คนก็มาเหมือนแบบมาปิกนิกกัน
ในงานก็มีมีขาย ใช่ ก็คือเตรียมกันมาเองแบบ
อืม
ส่วนมากเป็นคนท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าอย่างเรามาไกลแล้วมันเตรียมลำบากอ่ะ มาซื้อเอาหน้างานก็ได้
ที่นี่สายส้มตำไม่พลาดไม่
เออ
เนาะ
เยอะมาก
เพราะส่วนใหญ่ร้านส้มตำลูกชิ้น
ลูกชิ้นทอดปลาเผาอะไก่ทอดข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้นะฮะ
มีเยอะ อืม อืม
ก็สามารถที่จะมาหากินได้
ใครมีลูกเล็กแดกเด็กแดงก็มีอะไรให้หลอกเยอะแยะของลงของเล่น
เฮ้อลูกโป่งอะไรอย่างนี้
เออมีที่แบบที่เล่นเหมือนคล้ายๆเหมือนบ้านบอลอะไรอย่างเงี้ยก็มีเนาะ
อ่ามีเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายกินฟรี จริงๆอย่าเรียกกินฟรีเลย แบบอารมณ์ทำบุญอย่างนี้ละกันเนาะเออก็คือแบบวัดที่เขาอยู่ในละแวกชุมชนอ่ะเขาจะมีงานกฐินงานบุญประจำปีในช่วงเทศกาลออกพรรษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบว่าโรงครัว
เฮ้ย
ก็สามารถที่จะไปร่วมทานกับเขาได้ เพราะว่าเขาก็เชิญชวน
รู้สึก รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
อืมเพราะว่านี่ก็ไปแจมกับเขามาเหมือนกัน
ใช่
คือหลวงพ่อท่านเชิญชวนทุกคนที่อยู่ในละแวกนี้แบบสามารถไปร่วมทำบุญแล้วก็ไปทานอาหารในโรงครัวได้ประมาณนี้นะฮะ ก็เผื่อเผื่อไว้อย่าไปกินฟรีเลยไปร่วมทำบุญละกันทำบุญกระถงกฐินอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะอ่ะตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วรวดเร็วมาก
อืม
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นบั้งไฟอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมเนาะ
อืม
และก่อนที่เราจะได้ชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคกันในค่ำคืนนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องราวของบั้งไฟพญานาคกันอีกสักหน่อยดีกว่าฮะ บั้งไฟพญานาคนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ถูกผูกโยงเข้ากับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาครับ โดยเชื่อว่าพญานาคที่อาศัยอยู่ภายในวังบาดาลภายใต้ลำน้ำโขงแห่งนี้ เป็นผู้ปล่อยลูกไฟขึ้นมาในคืนวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อร่วมถวายเป็นพุทธบูชาให้แก่พระพุทธเจ้า เมื่อครั้งเสด็จกลับมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ หลังจากที่พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะพบกับลูกไฟสีแดงอมชมพู พุ่งตรงขึ้นจากลำน้ำโขงขึ้นสู่ท้องฟ้าประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีก่อนที่จะดับหายไป โดยลักษณะที่พิเศษก็คือจะพุ่งตรงขึ้นไปโดยไม่โค้งตกลงมาเหมือนกับเวลาเราจุดพลุหรือดอกไม้ไฟครับ และลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของบั้งไฟพญานาคก็คือจะต้องไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน รวมถึงไม่มีเสียงด้วยครับ และถึงแม้จะมีความพยายามในการพิสูจน์หาที่มาที่ไปของปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคมานานนับสิบปี แต่จนปัจจุบันก็ยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าอะไรกันแน่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคขึ้นในลำน้ำโขงแห่งนี้ฮะ แต่ไม่ว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคจะเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ จะเกิดขึ้นจากเพราะว่าพญานาคมีตัวตนอาศัยอยู่จริงๆภายในลำน้ำโขง จะเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือจะเกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์อย่างที่เป็นกระแสข่าวอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็ไม่อาจทำให้กระแสของความเชื่อและความศรัทธาของคนในท้องที่ลดลงได้เลยครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่เราอยากให้ทุกคนหาโอกาสมาพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองสักครั้งหนึ่งฮะ หลังจากชมบั้งไฟพญานาคเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขับรถกลับเข้ามาในตัวอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ เพราะว่าที่พักของเราในคืนนี้ก็คือ บี เค Place Hotel ที่พักราคาประหยัด แต่บอกได้เลยว่าอยู่ที่เนี่ยสบายมาก เพราะห้องของเขานะฮะค่อนข้างกว้างขวางทำให้ไม่อึดอัดเลยครับ และที่นี่ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันโดยไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศทีวีตู้เย็นนะฮะ ส่วนภายในห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นสบู่แชมพูให้ใช้พร้อมเลยล่ะฮะ และก่อนนอนในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนั่งชิลกันที่บริเวณริมโขง ซึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมออกไปเนี่ยไม่ไกลเลยแหละครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็พาทุกคนย้ายจากจุดที่เราชมบั้งไฟพญานาคนะฮะกลับมาอยู่ตรงบริเวณตัวเมืองบึงกาฬ
อืม
จะบอกว่าตรงบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนแบบศูนย์รวมของทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
มีทั้งถนนคนเดินร้านกินดื่มร้านอาหารร้านบุฟเฟ่ชาบูลานกีฬาอะไรอย่างงี้ทุกอย่างเลย
หมดเลย
อืม
คนเล่นมงเล่นบาสเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดทุกอย่างมารวมกันที่นี่มานั่งปิกนิกกัน
ใช่แล้วมันเป็นวิวที่เหมือนแบบอยู่ริมแม่น้ำโขงพอดีซึ่งมองเห็นเมืองปากซันนะฮะซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในประเทศลาวฝั่งตรงข้ามตรงนู้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ไปดูบั้งไฟแล้วรู้สึกแบบไม่อิ่มอะไรเงี้ยก็สามารถมาเดินเล่นมาหาอะไรกินต่อแถวนี้ก็ยังได้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะพูดถึงเรื่องของการไปดูบั้งไฟพญานาคกันบ้างดีกว่าว่าตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง
เนาะ ใช่ คือก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่มาดูเนาะมันก็เหมือนแบบมหัศจรรย์อ่ะ
เนอะเพราะมันเป็นเหมือนแบบ
อืม
ไฟที่ขึ้นมาโดยไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วก็มันก็ไม่สามารถหาคำตอบได้นะว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากอะไรเกิดจากพญานาคจริงๆหรือว่าเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แบบเป็นก๊าซใต้น้ำหรือว่าจริงๆอาจจะเป็นฝีมือมนุษย์หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะหรือเต้มีความคิดเห็นว่ายังไง
อืม อืม ถ้าเหมือนเป็นความเชื่อของบ้านเราก็อยากให้ตามเชื่อของบ้านเราจะได้เหมือนแบบอืม
ก็เป็นเรื่องพญานาคอย่างนี้
เป็นสิ่งเกี่ยวกับธรรมะไป ก็โอเค
อืม อย่างของเขาเหรอเขาอาจจะอยากให้เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรอย่างนี้มั้ง
อ่าก็เป็นไปได
เออก็อาจจะเป็นไปได้อ่ะแต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีความเชื่ออะไรก็ตามนะฮะทุกความเชื่อคือก็สามารถเชื่อได้หมดแต่เราอยากจะให้คุณมาลองพิสูจน์สักครั้งหนึ่งเนาะมาลองนั่งดูนะครับที่ย่านจังหวัดบึงกาฬหรือหนองคายก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประประสบการณ์แล้วกันนะที่เราพาทุกคนมาเที่ยวกันในทริปนี้นะครับกับจังหวัดบึงกาฬแต่ว่าใน
้
อี พี หน้านะเรายังคงอยู่กันที่บึงกาฬเพราะว่าที่เนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยว unseen อีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นก่อนจบทำอะไรบ้างจ๊ะ
ใช่ Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ
ใช่แล้ว แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเจอกันจ้าสำหรับวันนี้เราขอนั่งกินกันก่อนละบ๊ายบาย
ยำหอยนางรมอร่อยมาก
มาสรุปค่าใช้จ่ายกับการเดินทางท่องเที่ยวในบึงกาฬใน อี พี แรกของเรานะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าที่พัก แต่ว่าจะได้ส่วนลดในส่วนของเราเที่ยวด้วยกันด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีค่าอาหารนะครับ ทำให้เราใช้จ่ายกันไปแค่คนละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองฮะ คอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะครับ กับจ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่า อี พี หน้ายังคงพาทุกคนท่องเที่ยวอยู่ในจังหวัดบึงกาฬกับสถานที่ท่องเที่ยวสุด unseen แต่จะมีที่ไหนบ้างห้ามพลาดครับ